ผมคิดว่าวันนี้เด็กเล่นดีนะ ถึงแม้จะโอกาสได้ประตูค่อนข้างที่จะมาก แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่มีความกดดันนะครับ เราขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแน่นอนแล้ว วันนี้เด็กก็โชว์อยากจะแสดงอะไรออกมาให้ entertain คนดูมากกว่านะครับหรือเรื่องสกอร์เราคงไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ถามว่าวันนี้เด็กทำดีทุกคนไหมถือว่าดีมากนะครับผม
และปีนี้ครับได้สิทธิ์ไปเล่นในดีหนึ่งแน่นอนเป็นไงบ้างครับกับผลงานในปีนี้ของทีม
ครับ ก็ผม ค่อนข้างพอใจนะครับในสิ่งหนึ่งเองเราก็ยอมรับว่าเราอยู่ในสายที่ไม่ค่อนข้างแข็งเกินไป อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ และอย่างหนึ่งเองเด็กเองเนี่ยก็มีความทุ่มเทที่อยากขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะทำงานกันมาตลอดหนึ่งปีเต็มนะครับ อันนี้ผมยกเครดิตให้ทั้งโค้ชและนักฟุตบอลครับผม
พบกับอ่างทองเป็นไงบ้างครับ
พบอ่างทองเอ่อผมเรียนอย่างนี้ ผมคิดว่าฟุตบอล เป็นเกมที่สนุกนะ ผมคิดว่าคงแลกกันมันแหละครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งก็คือคำว่าที่สามที่สี่ไม่เกี่ยวละ มันคงเกี่ยวว่า entertain คนเจ้าบ้าแฟนคลับท่านไหนท่านมากกว่า ที่ไหนที่สี่ค่าเท่ากันครับ ผมที่มองงั้นครับผม
อยากให้ช่วยฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็ยังไงแล้วเราขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะครับ ปีหน้าเองเนี่ยตอนนี้เองเราก็เริ่มเสริมตัวนักเตะที่คุยคุยไว้นะครับ ก็ยังไงก็ตามแล้วเนี่ย ขอปีหน้าทุกคนนะครับ อยากให้ฝากแฟนคลับทุกคนมาช่วยเชียร์เหมือนเดิมนะฮะซึ่งเราเองก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราเองก็เป็นน้องใหม่นะครับ ผลงานบางครั้งอาจจะไม่สมใจของแฟนคลับทุกคน แต่ขอโอกาสและเวลารับรองว่าผมยังไงผมปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ